สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมนะครับพฤหัสบดีสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอย่างที่เห็นครับเรื่องชั้นสิบสี่ยังไม่มีทางจบไปในสังคมไทยอย่างง่ายๆและนับวันมีแต่จะบานปลายขยายวงหาคนติดคุกหาคนได้รับโทษเพิ่มถึงแม้ว่าฝ่ายของทักษิณชินวัตรจะตั้งหลักสู้ทุกเม็ดเช็ดทุกดอกบอกทุกอย่างอย่างที่ออกมาตามที่สังคมได้เห็นก็ตามแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ภาพสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็น เดี๋ยวแขกรับเชิญในรายการผมจะบอกว่าให้ดูคนเข็นเตียงเอาไว้ ภาพที่เข็นเตียงทักษิณชินวัตรที่เดินอยู่ตามทางรถวิ่งในโรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละ ท่าทางคนเข็นเตียงจะอู้ฟู่ ไม่เสียเวลาครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับแม่ขอบพระคุณมากได้ข่าวระยะหลังนี่คิวเยอะเหลือเกิน ต้องต้องไปชี้แจงเรื่องชั้นสิบสี่
ต้องต้องไปชี้แจงผ่านสื่อ
อ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยกันแล้วกันคุณสมชายคุณสมชายเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเห็นเรื่องชั้นสิบสี่ว่ามันไม่ชอบมาพากลแม้แต่เรื่องเดียวเลยมันเป็นเรื่องที่ฉ้อฉลมันเป็นเรื่องที่ปิดบังมันเป็นเรื่องที่บิดเบือนความจริงในสังคมทุกวันนี้ยังคิดอย่างนั้นอยู่
ครับ อยู่ในเอกสารนี้ ที่ ส่งไปที่คณะกรรมการปปช
ห้า
เพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง
ห้า ครับ
จากการสอบสวนของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาซึ่งผมเป็นประธาน
อืม
สอบทั้งหมดนี่เป็นเอกสารชุดย่อนะสิบสองครั้งเริ่มสอบครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่สิบแปดกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
คุณทักษิณกลับมาวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสิงหา
เหตุการณ์ผ่านมาไม่ถึงเดือน
ยี่สิบหกวัน
กรรมาธิการเรียกสอบแล้วเพราะมันผิดปกติ
อ่า ครับ
เนื่องจาก ผมเป็นประธานกรรมาธิการคณะนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เว้นห่วงไปเป็นเลขาวิปอยู่ห้าปีระหว่างทำหน้าที่ในสภาเป็นสวเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการ คณะนี้เป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวข้องกับสิทธิของประชาชนสิทธินักโทษร้องเรียนแม้กระทั่งขนมปังที่อยากซื้อแล้วไม่มีขายร้องเรียนแม้กระทั่งนักโทษจะประหารชีวิตขออุทธรณ์ขออะไรต่างๆเนี่ย เราก็เข้าไปดูหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเรือนจำโรงพยาบาลราชทัณฑ์กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาชุดนี้รู้ดี
ฮะ ครับ
คณะกรรมาธิการยกตัวอย่างมีอดีตรองประธานวุฒิสภานักกฎหมายชั้นผู้ใหญ่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาอดีตรองนายกรัฐมนตรี คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์และอีกหลายๆท่านชุดว่า
ฮะ อ๋อ อ่ะ
ชุดนี้เวลาสอบเนี่ยรับรองได้ว่าตรงไปตรงมา
ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต คุณสมชายแสวงการและคุณผู้ชมนิดเดียวเผอิญผมมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านกำลังจะขึ้นเครื่องกลับเลย
ครับ
เข้ามาอยากจะคุยด้วยผมก็อยากพูดคุยด้วยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอยู่กับพี่สมชายและอยู่กับผมตรงนี้ครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับพี่สมชายครับท่านผู้
ครับ
สวัสดีครับหมอครับ
ชมครับ
ครับคุณหมอครับเดี๋ยวผมจะคุยกับพี่สมชายต่อทีนี้ถามคุณหมอก่อนเมื่อวานนี้ไปดูชั้นสิบสี่เอาย่อๆนะทั้งหรูทั้งขนาดนั้นเนี่ยวันนี้คุณหมอกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ คือบังเอิญผมไปเยี่ยมผู้ใหญ่คนหนึ่งและคิดไม่ถึงว่าจะไปเจอท่านเสรี
ฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าได้ถามเขาเนี่ยปรากฏว่าชั้นสิบสี่เนี่ยห้องทุกห้องมันจะเหมือนกัน
ครับ
ผมก็เลยขออนุญาตไหนๆมาเยี่ยมแล้วขออนุญาตถ่ายเขาบอกโอเคผมสามารถถ่าย ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้ก็เลยให้ประชาชนได้เห็นภาพว่าชั้นสิบสี่มันเป็นแบบนี้
ฮะ ครับ
แล้วท่านเสรีบังเอิญอยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยพาผมไปที่หน้าห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่ ซึ่งเขาเคยขึ้นมาในสมัยที่นักโทษอยู่ที่หนึ่งสี่ศูนย์สี่
คือห้องนี้เลยถูกไหมฮะห้องนี้เลย
แล้วก็ ถูกต้องฮะ
อ่า
ผมมีภาพนิ่งโพสต์ลง Facebook เรียบร้อยเพราะทุกอย่างมันเหมือนกันภาพมันเหมือนกันหมด
ครับ
คือการจัดเรียงมันจะเป็นห้อง คือหน้าห้องเขียนว่าห้อง Royal Suite ดังนั้นห้องนี้คือห้องพิเศษอย่างดีนะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ห้องควบคุมตัวพิเศษ
ครับ
เอาง่ายๆแค่การเอานักโทษมาอยู่ห้องอย่างเงี้ยมันผิดข้อบังคับหรือผิดกฎกระทรวงอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารคือในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
นักโทษจะปรากฏเปิดสองห้องนะผมเพิ่งทราบเปิดห้องหนึ่งสี่ศูนย์สามห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่ ดังนั้นถ้าถ้าเรามองในภาพรวมแล้วเนี่ยห้องพวกนี้เป็นห้องสวีทอย่างดีแล้วก็ไม่ได้เป็นห้องที่ใช้สำหรับดูแลนักโทษวิกฤตหรือนักโทษหรือผู้ป่วยหนัก
ฮะ
และไม่น่าเชื่อเลยว่า nurse station หรือว่าที่พยาบาลอยู่มันจะอยู่ห่างจากห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่มากเพราะห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่จะอยู่ห้องมุมสุดเลยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการฟ้องเลยว่า ผมเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการในช่วยเหลือนักโทษครับ
ฮะคุณหมอครับอย่างนี้ต้องสั้นเดี๋ยวถ้าคุณหมอมากรุงเทพอีกเมื่อไหร่ช่วยมานั่งกับผมตรงนี้แต่คำถามของผมที่จะถามคุณหมอณวินาทีนี้คำถามเดียวคือ คุณหมอเปิดรูปอย่างนี้ไม่วิกฤตขนาดที่ต้องอยู่ห้องพิเศษและการอยู่ห้องพิเศษมันก็ผิดกฎระเบียบกรมราชทัณฑ์คุณหมอบอกว่าคาดว่าคุณสมศักดิ์จะใช้สิทธิ์วีโต้พอเห็นแบบนี้คุณสมศักดิ์จะวีโต้อีกไหม
ลึกๆแล้วผมว่าเขาไม่กล้านะ ลึกๆแล้วผมเชื่อว่าเขาไม่กล้า คือจริงอยู่แม้แต่กระบวนการเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มีแพทย์บางท่านไปร้องเรียนเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นการจัดการที่เป็นกระบวนการ
ฮะ
แต่ถ้าเราไปดูพรบวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ฮะ
ถ้าคุณหมอพวกนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมตัวเองต้องไปร้องศาลปกครอง ช่องทางไม่ได้เปิดให้ไปร้องขอความเป็นธรรมต่อต่อรัฐมนตรี
ฮะ
รัฐมนตรีควรจะต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงเลยแต่ถ้า
ครับ
หมอคนนั้นน่ะไม่ happy คุณไปร้องศาลปกครองมันจะถูกต้อง
ฮะ
ผมไม่คิดว่าคุณสมศักดิ์จะจะวีโต้ถ้าวีโต้ผมว่าคุณสมศักดิ์จะถูกดึงมาติดร่างแหในเรื่องพวกนี้แล้วมันจะยุ่งต่อครับ
ครับ ครับคุณหมอครับยังไงก็ตามคุณหมอต้องมานั่งคุยกับผมนะภายในอาทิตย์หน้านะคุณหมอนะ
ครับ
สัญญากันนะตามตัวยากอย่างนี้ทั้งคุณสมชายและคุณหมอเลยแต่ขออนุญาตเอางี้ทราบมาว่ากำลังจะขึ้นเครื่องเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับพี่สมชายต่อนะครับคุณหมอครับ
ครับผม ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ่ะกลับเข้ามาคำถามเดียวกัน
ครับ
เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญ สั่งคุณทวีสอดส่องยุติการปฏิบัติหน้าที่ส่วน ดี เอส ไอ
ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินเห็นแบบนี้ยังจะใช้สิทธิ์วีโต้อีกไหม
วีโต้
ไม่ตรงกับพี่คุณคุณคุณหมอวรงค์แล้วนะ
ไม่ตรงกับคุณหมอ ก็ไม่เป็นไรเราเราเราเพื่อนกันแต่เห็นไม่ตรงกัน <laughs> เหตุผลอย่างนี้ คุณสมศักดิ์ ขณะนี้ ต้องอย่าลืมว่าคุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในวันนั้น
ใช่
ในวันนั้นนะ
ในวันนั้นอ่า
อ่ะวันเนี้ยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
กฎกระทรวงตรงนั้นเนี่ยใครออก
ก็ คุณสมศักดิ์ก็แล้ว
คุณสมศักดิ์อ่าแล้วก่อนเวลาที่คุณทักษิณจะกลับประเทศคุณสมศักดิ์ลาออก ให้อาจารย์วิษณุมารักษาการ นะ ไม่กี่วันจึงเกิดเรื่องของอภัยโทษลดโทษนะคุณสมศักดิ์บินไปไหน บินไปฮ่องกงเพราะคุณทักษิณไปกับคุณสุริยะหลักฐานประจักษ์วันนี้เก็บไว้หมดแล้ว คุณสมศักดิ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วเป็นนายกสภาพิเศษ ถ้ารู้ข้อกฎหมายดีก็จะเห็นว่าอำนาจแพทยสภาเจ็ดสิบสองคนเนี่ยน้อยกว่านายกแพทยสภาหนึ่งคน เพราะแพทยสภาลงมติ มาเรียบร้อยความจริงเกือบเอกฉันท์นะมีงดออกเสียงหนึ่ง
งดออกเสียงสอง
เอางดออกเสียงสองวีโต้หนึ่งนะครับก็คือสรุปว่าแพทย์เกือบทั้งประเทศเนี่ยลงแบบนี้แล้วเพราะว่านั่นคือคณบดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้ากรมการแพทย์อะไรทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่า
อ่า
คุณสมศักดิ์มีสิทธิ์หนึ่งคน วีโต้และต้องใช้เสียงแพทยสภาอีกสองในสามย้อนกลับวีโต้อีกรอบหนึ่ง ย้อนไปเช็คประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีพรบแพทยสภามีรัฐมนตรีมหาดรัฐมนตรีสาธารณสุขชื่อชวนหลีกภัยชื่อสุดารัตน์ชื่อใครต่อใครนะคุณอนุทินไม่เคยมีใครวีโต้นะ แต่ครั้งนี้คุณสมศักดิ์ต้องคิดให้ดีถ้าจะวีโต้เพราะผมทราบมาว่าคำสั่งจะวีโต้นะครับเพื่อให้แพทย์เนี่ยไม่ครบองค์ในการวีโต้กลับ
คือคุณสมศักดิ์ถ้าถ้าตามความหมายคุณสมชายนะเอางี้คุณผู้ชมทีละด่านก่อนเดี๋ยวผมจะรีบไปเร็วๆ
อือฮึ
คุณสมศักดิ์จะใช้สิทธิ์ทัดทะคัดค้านมติ
ครับ
เพื่อให้โยนกลับไปสิบห้าวัน
ใช่
และไอ้สิบห้าวันนั้นแหละจะมีวิธีการทำให้องค์คณะแพทยสภาไม่ครบ
เอาอย่างนี้คุณสมศักดิ์มีเวลาสิบห้าวัน
อ่า
หมอสมศรีส่งเรื่องไปวันนี้
ส่งไปแล้วถึงแล้วเขาบอกถึงแล้ว
อ่านะครับถึงแล้ว คุณสมศักดิ์มีเวลาพิจารณาสิบห้าวันนับจากวันเมื่อวานหรือวันนี้ก็ตามนะครับเอ่อก็จะไปเข้าวาระวันพฤหัสวันที่สิบสองมิถุนาหน้า
เดือนหน้า
ใช่ครับซึ่งก่อนศาลพิจารณาคดีหนึ่งวันศาลฎีกานะ ทีนี้ถ้าคุณสมศักดิ์ไม่วีโต้ก็เท่ากับยอมรับมติของแพทยสภาเอกสารแพทยสภาขึ้นสู่ศาลทันที
อ้าวตอนนี้ศาลไม่ได้เรียกไปได้เลยเหรอ
ยังเรียกไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
อ่าเพราะยังไม่เป็นมตินะแต่เดี๋ยวผมจะมีทางออกเดี๋ยวจะต้องให้ <laughs> มีการยื่นเอกสารเรียกให้ศาลไต่สวนเรียกได้
อ่า
อย่าคิดว่าเรียกไม่ได้
อืม
แม้มติอนุกรรมการสอบสวนอนุไต่สวนและมติแพทยสภาศาลก็เรียกได้
ฮะ
การแถลงออกมาของอาจารย์ประสิทธิ์นะถือว่าเป็นทางการแล้วแต่ขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยแค่มาให้แพทยสภาสแตมป์ถ้าแพทยสภาไม่สแตมนายกแพทยสภาไม่สแตมป์ก็ใช้สิทธิ์วีโต้ หลักการวีโต้ที่สำคัญต้องมีเหตุ หลักฐานที่ผมรู้ว่าแพทยสภาใช้เนี่ยขณะนี้ เป็นเอกสารสามร้อยหน้าเนี่ย ไม่มีส่วนใดบอกว่าวิกฤตเลย
อ่ะแบบที่คุณหมอประสิทธิ์แถลงเลยไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าอยู่ในสภาวะวิกฤต
ใช่ครับ เขาเรียกว่า nursing note
อ่า
พยาบาลไปลงว่าวัดความดันเท่านั้นเท่านี้นี่ยังไม่ลงรายละเอียดนะ
ครับ
มีแค่ยามารักษากายภาพบำบัดเท่านั้นเองไม่มีวิกฤตผมตรวจยาแล้วด้วย
อืม
ไม่มี
อ่ะทีนี้นั่นคือกระบวนการเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าคุณสมศักดิ์เขาจะทำยังไงเพราะอันนี้ตอนนี้คุณสมชายคาดการณ์แต่ตอนนี้เชื่อไหมข่าวเขาบอกอย่างนี้
ใช่
ผมคันมากอยากจะถามมาก ทำไปเลยอยากทำทำไปทักษิณไม่ติดคุกหรอกต่อให้ศาลชี้ว่าผิดก็ไม่ติดคุก
ก็เป็นไปได้ ก็ที่ดูมานัดสร้อยพลอยใครต่อใครขออภัยที่เอ่ยนามนะคดีจะมันก็
เอาอันนั้นติดจริง
เบญจาหลุยติดไปหมดเลยนะ
ติดจริง
ติดแทนเป็นแถวเลยอธิบดีกรมสรรพสามิต
ฮะ
ทุกคนติดแทนหมดถ้า อดีตรัฐมนตรีก็เคยติดแล้วนะคุณเบญจา
คุณเบญจาคุณยงยุทธอ่า
คุณสมศักดิ์อยากทำก็ติดคุณยงยุทธใครต่อใครเด้อนะเอาเลยเสร็จแล้วก็ข้าราชการ จะราชทัณฑ์จะตำรวจก็ติดแทน ก็ก็ได้
แต่คุณทักษิณไม่ติดคุก
ก็มีสองประเด็นอย่าเพิ่งเชื่อว่าจะไม่ติด
อ่ะเมื่อวานนี้คุณสุรนันท์นั่งตรงนี้มันเวลามันน้อยต้องรีบเขาบอกว่าคุณทักษิณคุณก็ยอมไปเหอะไม่ต้องสู้ไม่ต้องหนีถึงเวลาถ้ากลับไปจะต้องติดคุกจริงคุณอายุเท่านี้แล้วคุณก็นอนอยู่บ้านได้ใส่กำไล
<laughs>
อีเอ็ม
อ่าทีนี้คุณสุนันท์คงหวังดี ไม่ได้ประสงค์ร้ายนะแต่ผมตรวจสอบมาแล้วเนี่ยจากรายงานชุดนี้เนี่ยหนึ่งคุณทักษิณไม่วิกฤต ไม่วิกฤตสมมุติว่าป่วยกี่วันไปผ่าไหล่เจาะใส่ซีรูใส่เครื่องช่วยตรงเนี้ยเข้าไปอะนะเพราะหกล้ม ทั้งหมดสมมุติว่าสิบวัน อีกเหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันต้องย้อนกลับไปที่เรือนจำนะช้าๆก่อนนะที่เหลือที่สองคือใช้การวัด เอ ดี แอล ว่าป่วยเจ็บเนี่ยไปวัดณวันที่ผ่าตัดไหล่ หนึ่งร้อยแปดสิบวันที่พักโทษก็ต้องย้อนกลับมาสรุปว่าสมมุติว่าป่วยเจ็บจริงๆวิกฤตหรือไม่วิกฤตก็ตามมาผ่าไหล่เนี่ย ไปยี่สิบวันที่เหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบวันบวกหนึ่งร้อยแปดสิบวันยังอยู่ คำถามคือจะมาใช้เหตุแห่งการบอกอายุเจ็ดสิบแล้วแล้ว กลับไปอยู่บ้าน กฎกระทรวงที่ออกโดยอธิบดีปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้นะครับต้องกลับไปเรือนจำก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อผมเข้าใจละคือคือคุณห้ามคุณห้ามข้ามประเด็นสำคัญไป
ถูก
คุณ คุณสมชายกำลังบอกว่าทักษิณเนี่ยต้องโทษจำคุกหนึ่งปี
จำคุกแปดปีได้รับพระราชทานเหลือหนึ่งปี
แปดปีเอา เอาหนึ่งปีก่อน
อ่าหนึ่งปี
ป่วยไหมป่วย
ป่วย
เขาผ่าไหล่จริงไหม
จริงเจาะไหลซีรูอืม
จริงเอาฟังดีๆ แต่คุณผ่าไหล่กี่วัน
สมมติว่าให้เลยสามสัปดาห์ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่ะยี่สิบวัน
อืม
คุณยังต้องติดคุกอีกหนึ่งร้อยหกสิบบวกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะ
ร้อย หกสิบวัน ถูกต้องเพราะวันที่เอกสารเนี้ยรายงานอยู่เนี่ยชัดเจนมากว่าคนไปไปตรวจว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ย เอ ดี แอล เก้าที่หมอตุลหมอวรงค์บอกเนี่ยเป็นการไปนับณวันที่หลังผ่าตัด
ฮะ
ยังไงก็ยังไม่ไม่ใช่
เพราะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปวันนั้นคุณจะต้องติดคุกก่อน
หนึ่งร้อยหกสิบ
และคุณค่อยไปหาข้ออ้างว่าคุณอายุเท่านี้เท่านี้ถึงจะออกมา
แล้วถามว่าข้าราชการที่จะโดนเนี่ยนะ เซ็นอะไรผิดมาหมดแล้วนะตั้งแต่ผู้บัญชาการอธิบดี
อ่า
จะกล้าเซ็นใหม่ไหม
อ่าเอาละเอาละคุณผู้ชม <laughs> คือคือคือมันมันเงื่อนเวลาตรงนี้มันต้องย้อนกลับไปคือเวลาคนพูดถ้าอยากพูดให้เป็นคุณกับคุณทักษิณเขาก็จะพูดแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ก็ปลอบใจเอาเออ
อ่าว่าติดมาแล้วหักไปเลยนู่นนี่
อืม
แต่ถ้าพิจารณาตามวันตามที่คุณสมชัยว่าคุณต้องเดินกลับเข้าไปเรือนจำก่อน
ตามเนื้อผ้าและตามกฎหมายคุณทักษิณต้องกลับเข้าเรือนจำ
อืม อ่าแล้วเรือนจำจะทำกระบวนการพักโทษคุณยังไงไปว่ากันอีกที
อ่าซึ่งต้องเข้าคณะกรรมการพักโทษกรรมการพักโทษเห็นคณะกรรมการชุดที่แล้ว
อ่า
มีความผิดอาจต้องติดคุกกันแล้วเนี่ย ผู้บัญชาการอาจต้องติดคุกหมออาจจะต้องโดนพักเลยท่านทำอีกก็ได้ <laughs> คุณทักษิณจะเสี่ยงเข้าไปตามคุณสุรนันท์ว่าผมก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ผมเอาความ
อ่า
เห็นในฐานะประธานกรรมาธิการและตรวจสอบเรื่องนี้ผมยืนยันว่าต้องกลับเข้าเรือนจำก่อน
อ่า
แล้วไปเข้ากระบวนการคณะกรรมาธิการคณะกรรมการพิจารณาอาจจะกว่าจะพิจารณาเสร็จก็ครบร้อยสองสามร้อยหกสิบห้าวันพอดี
เอาท่านจะทำอีกก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ขออนุญาตขออนุญาตพักสักครู่และเดี๋ยวกลับเข้ามาครับ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ